ฝ้าจางแค่หลักร้อยมีอยู่จริง บอกก่อนเลยว่าไอเทมนี้คนมีฝ้าต้องมี ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Am Herb Anti Melasma Serum บอกว่าน้องตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ มายลองใช้แล้วขอบอกว่าจุดด่างดำบนใบหน้าของมายดูจางลงมากๆเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะ เนื้อน้องนะคะ เป็นเนื้อเซรั่มที่เข้มข้นมากๆ แต่คือบางเบาสุดๆอะทุกคนดูนี่ได้เลยนี่ นี่นะคะ เนื้อน้องเป็นแบบคือบางเบามากๆ ก็คือทาไปแล้วนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยและที่สำคัญนะเขาแก้ฝ้าได้ตรงจุดมากๆทุกคนนี่ ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ ตอนเช้าทุกคนทาเสร็จแล้วทุกคนสามารถทาเมคอัพได้ตามปกติเลยนะทุกคน ก็คือน้องไม่ไปรบกวนเมคอัพนี่เห็นป่ะทุกคน ทาไปแล้วนะคะ จะให้ความฉ่ำความ glow ของใบหน้า ตัวนี้คือเอาอยู่สุดๆ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ก็คือมายใช้มา 1 สัปดาห์นะคะ ขอบอกว่าฝ้ากระจุดด่างดำคือจางลงเยอะมากๆ ตรงจมูกมายคือแบบไม่มีแล้วอะทุกคนคือจางแบบจางลงเยอะมาก ก็คือไม่คิดเลยว่าน้องจะดีขนาดนี้ เป็นเซรั่มหลักร้อยที่เลิศมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ทุกคนสามารถจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะ ขอบอกว่าน้องดีน้องเลิศมากๆ